ต่อกันได้ยาวว้าย
เฮ้ยมาแล้วมันมา
ว้ายของเราเตียงแตกแล้ว
สีแดงสีแดง
ไหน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 กำลังไปกำลังไป
เตียงเราแตกแล้วเตียงเราแตกแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
โยก็สวัสดีท่านอีกครั้งนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับเซิร์ฟอะไร My Hypixel นะครับเราก็อยู่กับใครบ้างครับ
อยู่กับ AiiRKi Channel
สวัสดีครับผม AiiRKi Channel ครับผม
สวัสดีครับ Progress เองค่ะ
โอเคแปดสิบเก้าแอร์กิแปดสิบเก้าแล้วก็ Grean Gamer แปดสิบเก้า ไปวันนี้เราจะมา Bed War กัน
ใช่
ทีมละสามคนนะคะ <coughs> วิเจอผู้หญิงด้วยสาวสวยทุกคน
ไหน
นี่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 มัดผมข้างหลังด้วยนี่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 ไปจีบไปจีบไปจีบเอาวิ่งหนี
ใครก็ไม่สวยสู้เราเราเราสวยกว่า
สวยสไตล์แบบลิง
ใช่ลิงชักชัก
ใส่ชุดว่ายน้ำทูพีดีนะ
ใช่ไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยอโลฮายังติดอยู่
อโลฮา
สวัสดี
อโลฮาฮาวาย
สวัสดีคุณเคอ
สวัสดีครับ
เฮ้ยดูคนนี้ดิโคตรเนียน
โคตรเนียนกับพื้นผิวเอาละตอนแรกอย่างแรกเลยเลยเราต้องทำทางไปบ้านเพชรเนี่ย
บ้านเพชร
เออปะ
ใช่ไปเอาเพชรไปเอาเพชร
เดี๋ยวเกตคุมทางรอแล้วก็เดี๋ยวบุกไปเพื่อน
ก่อนอื่นเราต้องเลือกทางที่ใกล้ที่สุดเพราะว่ามันก็เร็วเหมือนกัน
ใช่โอเค
ปึ๊บ
เดี๋ยวเกตบุกด้วยเดี๋ยวเกตบุกด้วย
เอาตรงไหนตรงๆเลยวะ
ตรงตรงไหน
ใกล้สุดก็คือตรงๆเลยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงนี้ตรงนี้น่าจะใกล้สุดหรือเปล่า
มีอะไรก็พูดกันตรงๆอย่าอ้อม
ตรงนี้นะ
พูดโกงๆนี่นี่นี่ไปทางนี้ก็ได้
ใครมาหาเรายังเฮ้ยแต่ว่าแมปนี้ขึ้นมาข้างบนได้นะ
อ๋อไอ้กีสร้างแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่มามามา
สร้างเลยสร้างเลยสร้างเลย
อ๋อไอ้กี่เขาใส่ไวเขาใส่ burn
เดี๋ยว
burn
ไวเกี่ยวอะไรกับ burn
คุณครู burn ต้องทำยังไง burn อะ
คนแย่
เดี๋ยวเราจะต่อการต่อเองปั๊บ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 
ปะดาดับ
ตัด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 
เอาปั๊บปั๊บอะไรกัน
กี่งง
งงงงตามไม่ทัน
อะไรนะเอกิ วันหนึ่งไหนก็
ใกล้ๆนะ
ทำไมต้องทำเสียงหล่อใส่แอกิด้วยอะ
ปกติไม่ทำใช่ไหม
ไม่ทำ
นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว
ปกติทำเสียงลิง
ได้แล้วได้แล้วไปแล้ว นี่ไงเพชร
เอาเลยเอาเลยเลยเก็บมาเก็บมาครบสี่อันยัง
ได้มาสามเม็ดเอง
เอาสี่เม็ดเอาสี่เม็ด
รอรอรอ
เอาให้ได้สี่เม็ดเราจะได้มาอัปเกรดอัปเกรด
เอาไปอัปเกรดอัปเกรดพวกอาวุธชุดเกราะอะไรเงี้ย
โอเคสี่เม็ดแล้ว
ไปเลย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 
ถ้าเกิดเดินตกนี่หายเอ้า
ตกเหรอ
เอ็ก
มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ่ะแบบ จู่ๆมันก็วา
warp หรือไม่ warp ไม่รู้โลกนี้มันเปลี่ยนไป
คือเมื่อกี้กำลังพูดแล้วถ้าเกิดตกแล้วมันก็มันก็ warp แบบดึงตัวเราไปแล้วก็ตกเลย
อ้าง warp อ้าง warp โคตร
ไม่เป็นไรเมื่อกี้เป็นการซ้อม
โอเคโอเคซ้อมซ้อมแต่พี่อัดคลิปอยู่พี่บอกเลย
ซ้อมมือมาเมื่อกี้
ดีกว่าพี่เว้ยตอนนั้นอะสิบสี่อันเพชรหายไปหมดเลย
สิบสี่อันหายเพราะอะไร
ร่วงไง
<laughs>
ใช่ใช่เพราะว่า
โอ้
เกลียดม
ล่วงอ่ะ
my god เดี๋ยวให้คุณครูเอามาแล้วกัน
าก
ได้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 
ต้องให้คุณครูเอามาอะไอ้ขีไม่ควรเอามา
ใช่มันมันซวยไงมาถึงก็แหลกเลย
เดี๋ยวเอาเพชรอันนึงไปวางไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับไปเอาดาบด้วย
เมื่อกี้สตันอะสตันไปสิบวิ
คือแบบช็อกเลยไอ้กี่ล่วงไปปุ๊บ
ก็แค่เพชรหาย
เออ
เดี๋ยวเอาเพชรกลับไปวางไว้ในกล่อง
ว้าว
เฮ้ย
โอ้ย
สีเหลืองโอ้ตกใจ
สีเหลืองไปแล้ว
นึกว่าสีเราลาก่อนนะสีเหลือง goodbye my love
อ้าวมีแค่สามสีเองเหรอ
มีสี่สีค่ะ
สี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 เหลืองเขียว
อ๋อเหลืองตายไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เราเล่นเราเหลือแค่สองคนไงสีมันก็จะแบบ เพิ่มขึ้น
อืมก็จะเยอะขึ้น
อ่าแต่อันนี้เราเล่นกัน สามคนถ้าเล่นสี่คนก็จะสีน้อยลงอีก
อ๋อโอเค
นี่ปิดแบบโคตรมิดชิดเลยนะ
กลัวมากกลัวมากบอกเลย
เนี่ยนะ ขยายพื้นที่ไปเอาเพชรกันเถอะ
<laughs> ไปอากิอย่าล่วงอีกนะลูก
อีกเกาะหนึ่งยังว่างๆอยู่ไม่ร่วงแล้ว
ละ
ใช่เนี่ยเอาเพชรมาให้ด้วยสองเม็ด
เป็นคนดีกว่าที่คิด
ดีมาก
เพชรอะไร
ทำอะไร
ค่ะ
เพชรกระไดญาติ
ไม่ได้เลย เฮ้ยสีแดงมันกำลังจะไปที่เกาะเกาะอันนั้นอะทางทางขวา
ได้ได้ได้เดี๋ยวกำลังไป
โอ้ย
แต่ไปทางนี้กันเพราะว่าทางนี้ใกล้สุดไง
ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 ฮึบ
ปึ๊บ
น่าจะครบแล้วมั้งหรือเปล่า
โอเค
เฮ้ยเนี่ยสีแดงมันจะถึงแล้ว
ทำไมเพิ่งได้แค่อันเดียวอ่ะ
โอเค โอเค
ปึ๊บ
เฮ้ย เฮ้ย
หืม
อะไรอ่ะ
โอเคเปล่าเปล่าเปล่า
สีแดงมันถึงแล้วอ่ะนี่คือทำทางเชื่อมมา
เราต้องไปทำลายทางมัน
ประชันกับมันเลยเนี่ย
ฮ่อ สู้เขานะ
ประชันเนี่ยนะประชันสายเดือด
พี่ไม่
ใช่
สายเดือด
ได้ใส่พี่ไม่ได้กลัวอะไรเลยพี่แค่กันบ้านตัวเองเฉย
กันบ้านตัวเอง
<laughs> ถ้าเตียงแตกเราจะได้หลบอยู่ในนี้กันไง
ใช่ใช่ใช่
ได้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 
โอเคสี่แล้วก็อัปเกรดไอ้นี่แล้ว กัน
My God โอ้ my god
ไม่อะไม่อะ
มันตีเราตาย
<laughs>
<laughs> คือตีสู้มันไม่ได้อ่ะมันมีความปิง
โอเคเฮ้ยสีแดงมาอ้า
นี่นี่นี่
มาแล้ว นี่ไง
โอ้ย
นี่
ล่ะ
โอ้ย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 
นี่ นี่
นี่ไงล่ะ
นี่ มาเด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 ล่วงไปล่วงไปเรียบร้อยตายดิดอินสกายฟอล
มาดี ตกไปแล้ว
ใครตายพี่ตายเหรอ
สกายฟอร์
มันตายมันตายมันตก
มันตายไปแล้ว
อ๋อเก๊ก็ตายเหมือนกัน
แล้วแอร์กี่ขึ้นว่าเป็นคนฆ่าเนี่ยนะ
อ๋อ
ใช่เวลาช็อตไงตีให้มันตกตาย
เป็นคนผลักผลักล่วงผลักล่วง
เอ้ยมันต้องงี้ไอ้กี่เฮ้ยเราอัปเกรดไอ้นี่ยังอะอาวุธยังอะ
อัปเกรดแล้วอัปเกรดแล้ว
อัปเกรดแล้วนะโอเค
ใช่
ไปเอาของไปเอาของ
เดี๋ยวขอไปนี่เพิ่มก่อน
ไม่ให้
เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่ได้อัปเกรดนี่หว่าคุณครู
เอาอัปเกรดไปแล้วเนี่ยเพชรอ๋ออยู่อยู่ในตัวเราด้วยว่ะชิบหายแล้ว
คุณครู
ลืมเลย
คุณครูกลับบ้านเดี๋ยวเพชรหาย
นี่ผมแช่เพชรอยู่แช่เพชรอยู่
โอเคโอเคแช่เพชรอยู่ แล้วตัวจะกลายเป็นเพชร
รู้สึกว่าต้องใช้ ต้องใช้ดาบดาบนี่อัปเกรดเป็นแปดเลยแปด
ใช่ต้องใช้แปด
เอ้ยมันมา
เอามามานี่ก่อนมานี่ก่อนคุณครูมาใส่ไว้ในนี้ก่อนเร็วมันมาแล้ว
ตัว
ได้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 
สีแดงมาสอง
ใส่ไว้ในนี้ใส่ไว้ในนี้
ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหน
ฝั่งขวา
ขวา
เอ้ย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  นี่มันตีไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ใช่แล้วแต่แล้วแต่อาวุธที่มี damage นี่นี่นี่
ตีลงไปซะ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 
นี่
ลงไปซะดิลงไป
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
ลงไปลงไปลง
ตามมันไปตามมันไปตามมันไป
ตามมันไปเลย
ตามมันไปตามมันไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเอาเพชรก่อน
ลงไปลงไปอ้ายเราล่วงเอง
เวรกรรม
ลงเอง
โอ้ยสายเกียนก็ว่า อาเดียกิ
ตอนนี้ในกล่องมีเพชรอยู่สามเม็ดทำอะไรได้มั่ง
โอเค
ทำอะไรไม่ได้เลย
ต้องให้ได้แปดเม็ดค่ะขอแค่หนึ่งขอแค่หนึ่งตอนนี้มีเจ็ดละ
โอเค
ตึ๊ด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  โอ้โหสีแดงมันมาว่ะเราต้อง
สีแดงมันจะเอาเราจะเอาเรื่อง
เอาดิมาดิเอาดิ
ต้องเอามันแล้วแหละ
ต่อยกันไหมเฮ้ยต่อยกันไหม
หาต่อยเลย
ต่อยเลยต่อยเลยกลัวไหมล่ะ
ตีเล่ากันใหญ่
เฮ้ยสีแดงมาช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไหน
พี่ไปบุกมันเองอ่ะมันก็เลยมา
มันมาแล้ว
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
มันดันลงเหวไปแล้ว นี่ไงล่ะ อ๋ออ๋อมันถอยไปแล้ว
เออใจด้วยเดี๋ยวกินกล้วยอยู่บนหลังคา
ลงมาไปทายาหมอง
ห้าสิบกองก็ไม่หาย
แหมหมอหมอไม่อยู่
ต่อกันได้ยาวว้าย
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
ของเราเตียงแตกแล้ว
สีแดงสีแดง
ไหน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 กำลังไปกำลังไป
เตียงเราแตกแล้วเตียงเราแตกแล้ว
มันถึกมากเลย
ใช่ เตียงเราแตกยังแตกยัง ยังไม่แตกยังไม่แตก
แตกแล้ว
แตกยัง
แตกแล้ว
นี่นี่นี่
ฆ่ามันฆ่ามัน
นี่มาดิมาดิ
โอ้ยมันเยอะมันเยอะมัน
โอ้ยมันเยอะมันเยอะมันเยอะ
มันเยอะมาก
เตียงเราแตกแล้วเหรอ
แตก
แล้วแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
แล้ว
มาเข้ามาแล้วมาเข้ามาแล้วมาเข้ามาแล้ว
ไม่เรียบร้อย
โอ้ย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 
game over
อ๋อยังไงก็ได้ที่สองค่ะโอเคก็ยังดีก็ยังดี ไม่เป็นไรนะคะ โคตรแย่เลยมาเราไปคลิกเตียงกัน
ใช่ใช่ใช่
แล้ว
มา อีกสักครั้งให้ชื่นใจ ปิดตำนานด้วย murder แล้วกัน
ปิดตำนานด้วย murder
<laughs> อันนี้คือ murder
ใช่ murder mystery ค่ะ
murder mystery
เล่นไง
กี่ช่วยด้วย
เป็น
ไฟเผาไฟเผา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ก็คือเราต้อง เราต้องรู้ว่าเราจะเป็นแบบว่า innocent หรือ murder ถ้าเป็น murder คือเราเป็นฆาตกร
คุณครูเป็นวะเนี่ย
ไม่ได้เป็นฮะ
สาบาน
ใช่
อ๋อ
สาบานให้รถสิบล้อชนตูด
ได้เลยอ่ะกีจ๋า กีจ๋า
ได้เหรอ
เป็นปะเนี่ย
ไม่มีชื่อขึ้นด้วย
ใช่ครับ murder murder
เว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เว้ยเหมือนได้ยินเสียงใครตีกัน
ใช่ อุ้ยน่ากลัวมากอ่ะ
ใช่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 
โดนทีเดียวตายเลยปะ
ทีเดียวตายเลยใช่
อ่ะตกลงว่าเราเป็น murder หรือ innocent เนี่ย
แล้ว innocent ต้องทำไง
innocent ก็ต้องหนีอย่างเดียวค่ะมีหน้าที่หนีอย่างเดียว
ไม่มีคนฆ่า murder ได้ใช่ไหม
โอ้คุณครูลา
หัวกะโหลกหัวกะโหลกหัวกะโหลก
หัวกะโหลก
หัวกะโหลกหัวกะโหลกหัวกะโหลก
มันจะมีคนที่เป็นตำรวจอีกหนึ่งคนค่ะชื่อ
ใช่ใช่ใช่
คือเขาจะต้องฆ่า murder ให้ได้
อ๋อต้องหาตัว murder ให้เจอ
ปกป้องพวกเราให้ได้ค่ะ
เห็นนะหัวกะโหลกสีแรก
หัวกะโหลกไปไหนแล้วไม่รู้
คุณครูกดดูดิกดเข็มทิศดูดิว่าเขาคือใครเข็มทิศเข็มทิศ
ได้ได้ได้หัวกะโหลก
ใช่หัวฟักทอง
ตายแล้ว
เดอะเลเดอะเล
หน้าตาเหมือนไอ้นี่เลยหน้าตาเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะซานแซนแซน
เนี่ย S S K A อ่ะ S K A อ่ะ
โอเคเราส่องแอร์
K A
โอเคใช่ใช่ใช่ส่อง
แล้วไอ้ทองทองคืออะไร
เราต้องเก็บทองเพื่อเก็บสะสมให้ได้ธนูยิง murder ค่ะ
อ๋อ
มันเห็นแอร์กี่ด้วยนะมันอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นป่ะตรงตรงโต๊ะเก้าอี้ปราสาทพระราชา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
กี่ระวังนะ
แล้วแลกแลกธนูที่ไหนอ่ะ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจอ่ะต้องเก็บให้ได้เยอะๆอ่ะ
คือตายตลอดเลยรัวๆเลยไม่รู้ว่าต้องยังไงบ้าง
มา
ตายแล้วไม่เคยเล่น
ตายแล้ว
ตาย
ตอนนี้เป็นวิญญาณตามติดแอร์กิอยู่
ตามมาขนาดนี้เลย
ใช่อ่ะตอนนี้กำลังวิญญาณตามติด
ห้องนี้มีอะไรไหมนะ
ห้องนี้มีอะไรไหมนะตามไม่ทันนะอย่าเร็วนะ
ตามไม่ทัน
เฮ้ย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 มีคนตายอีกแล้ว
รู้สึกหลงทาง
มันคือตามใครอยู่อ่ะ
ตาม skeleton
อ๋อตาม
ตรงนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือที่หลบโอ้
อ้าวรอดแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อ
ยังข้างบนมันก็มีโผล่ไปอีกเหมือนกันนะระวังโอ้
วิวิวิมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ใช่ใช่ใช่ กีระวังมันอยู่ตรงนั้น
ใช่ไหมมันตามมาหรือเปล่า
ใช่ใช่มันไม่ได้ตามมันอยู่ในห้องนั้น
โอเค
โอ้ใช่คือวิญญาณ
ครูง่วงเหรอใจเย็น
ป่ะป่ะหาไม่เฉยหาไม่เฉย
ได้มาเก้าอันแล้วทำอะไรได้บ้าง
นั่นน่ะดิมันแรกที่ไหนวะเนี่ยสิบ
ไม่รู้ว่ามันแรกยังไงไม่รู้
นี่เหรอ
เดี๋ยวนะ
Town Face Transport Click Pay วิ่งตามแอร์กี้กัน
อ๋อเก็บครบสิบอันได้ธนูหนึ่งนัด
อ่าโอเคครบแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
มันมีให้อัตโนมัติเลยใช่ไหม
ใช่ใช่มันเด้งให้มาเองเลย
โอเค
เดี๋ยวแค่หายแซนเดี๋ยวแซนมันอยู่ไหนวะ
โอ้โอ้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว มันจะมาไหม
มันวิ่งตามแล้ว มันวิ่งตาม
นี่ไงเอายิงไม่โดน
เย้
มันดีเลยมาก
ใช่ใช่ของต่างประเทศก็อย่างเงี้ยแหละ
จี จี ค่ะ คุณครูปิดคลิป
นะครับสำหรับวันนี้เราก็คงสนุกสนานกันมามากพอนะครับเจอกันใหม่ในแมวหน้านะครับ
คราวหน้า
เย้บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกด subscribe สามช่องด้วยนะคะแอกิแปดสิบเก้าโปเกตแปดสิบเก้าแล้วก็คุณครูแปดสิบเก้าเก๋เก๋ gamer มาอีกแล้วอ่ะมันมาอีกแล้วอ่ะแปดสิบเก้า
ไปอีกแล้ว
ใช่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 
ว้าย ตาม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 
ตาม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 
ตามตาม
ตามใคร
ว้ายตามตามตายตายตายตามตาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตาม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  ตาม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 
อ่ะเจอคุณครู
ตามตามตาม
เย้สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ตาม
ดีสวัสดี ตามมากันเต็มเลย
ตามตามตามว้าย คุณครูเป็นปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นเลยผมเป็น innocent
โอ้ย
เฮ้ย
ตกใจ
อันนี้ไม่ไว้ใจ
ตามตามอ้า ตาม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 ใครก็ไม่รู้ตามมั่วซั่วเลยตอนนี้หาลิหาทองไม่เจอ
มันมี warp เนี่ย
เออ
ทองสองอัน warp ไปไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวพี่จะรีบตายนะ โอ้ โหโห
อ้าว
เอาวินเฉย
แสดงว่าโดนฆ่าแล้วนะคะเออ เย้เก็บเพชรกันเก็บทองกันไวมาก
น้องๆอย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกณฑ์แล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกณฑ์กับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกณฑ์ด้วยนะคะบ๊ายบาย